พามจะขอใช้บ้านคุณตาทำ
ครับก็ขอสวัสดี ทุกท่านนะครับวันนี้ เราจะมาดูผลการออกฉลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่1ครับรางวัลที่1ก็
คิดวันนี้เองซะอีก
837 893นะครับเลขหน้า3ตัว594 757ครับ เลขท้าย3ตัวล่าง
นิยมมาก
110 595นะครับผม ส่วนเลขท้าย2ตัวล่างคือ59ครับ
รายได้แบ่งกันคนละครึ่ง
ครับส่วนสูตรของเราที่ ลง เป็นคลิปครั้งแรกครับ
แต่แม่ว่านะ
สูตรหวยคนบุรีรัมย์ครับ
พามยังไม่พร้อมจะเป็นเจ้าของธุรกิจ
ก็ มีการผิดพลาดนิดหน่อยครับ
แม่อยากให้พามมา ก่อน
แต่สูตรที่ลงไป3สูตรก็
แล้วครับแม่
ถู
พามก็มีธุรกิจอยู่แล้วไงลูก
กหลักหน่วยไปสูตรหนึ่งครับ
กำลังรอให้พามเข้ามาบริหาร
คือเลข9นะครับ
แต่ว่าพามไม่อยาก่
แต สูตร2ก็มี
ก็มันเป็นธุรกิจครอบครัว
เลขที่เราทำผิดพลาดไปตัวหนึ่งครับ หายไปตัวหนึ่งคือเลข3นะครับ
จะไปไหน
ซึ่ง ผมเองก็ยอมรับผิดครับที่ไม่ได้ลงให้ ท่านผู้ชมที่ติดตาม ช่อง YouTube ได้ดูกันครับ
แจบ้านคุณตา
คือเลข3นี่หายไปครับอย่างน้อยๆเราก็ทำให้ สูตรของเราเข้า ตัวบนอาจจะได้ อย่างน้อยก็ได้ทุนคืนนิดหน่อยนะครับ ครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับ ส่วน สูตรของเราก็จะตามต่อไปครับจะคิดค้น เพื่อท่านทั้งหลายที่ชื่นชอบหวยนะครับ ซื้อหวย โดยเฉพาะ ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเพื่อสนับสนุน ใน การสนับสนุนรัฐบาลนะครับ ครับโอเคครับเรามาดูว่า ข้อผิดพลาดที่เราทำเนี่ยมันตรงไหนจุดไหนนะครับ ครับมาดูครับ สูตรที่1ที่เราได้มานะครับ สูตรที่1นะครับดูตรงนี้เลย นี่ครับ
เฮ้ย ชื่นกันหน่อยดี
อันนี้สูตร1นะครับ
ที่วันเกิดนะไม่เมาไม่ตาย
ได้ 0 1นะครับผม
ชื่นไหม
อันนี้ สูตรของเรานี้ตัวนี้ไม่เข้านะครับ ได้0 1เรา ผิดไปหนึ่งงวดอีกหนึ่งงวดครับ อันนี้เข้ามาสูตร2ครับ สูตร2สังเกตไหมครับเลขไหนหาย
เมียเลยเหรอวะ
เลขดูเลขที่เลข3นะครับเห็นไหม ผิดนะครับ ดูสูตรที่ 3ที่ผมบอกว่าค่อนข้างแม่นนะครับ เข้าหลักหน่วยแล้วนะ เข้า9เดี๋ยว วงกลมไว้ครับ9หลักหน่วยนะครับ แม่นนะครับตัวนี้ เข้ามาแล้ว1 2 3 4 5 6ครับเข้ามา6งวดติดนะครับ เดี๋ยวรอติดตามวันที่16ตุลาครับ ดูการออกหวยรางวัลนะครับ
ลูกอยู่ในวัยเติบโตผู้ใหญ่
ใกล้เคียงกันมากครับงวดที่แล้วออก
อยู่ในวัยเรียนรู้
083นะครับตัวนี้
ถ้าพ่อแม่คอยอุ้มไม่ยอมปล่อยอย่างเงี้ยแล้วเมื่อไหร่ลูกจะเดินได้เอง
เห็นไหม เนี่ย083นะครับ
หนูกลัวลูกจะล้มซะก่อนเลย
งวดที่แล้ว งวดนี้ออก 893 ใกล้เคียงกันมากนะครับ
ล้มตั้งแต่เริ่มเนี่ยผมว่าดีกว่าเดินไปไกลแล้วล้มนะ
เนี่ยดูดิ
เพราะว่ามัน ลุกได้เร็วกว่า
9เลขหน้า3ตัวก็โอ้โหมีแต่5เลยครับเนี่ย2 ตัวใกล้เคียงกันมากนะครับ
เพราะว่ามันเจ็บ ตอนนี้อะไรที่เราทำไม่ยากผมเนี่ยนะ ผมดีใจนะที่จะได้มีโอกาสสอนลูกเขาไปในตัว
เลขล่างก็ ออก 59มันคงจะมีพิรุธอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ
คุณปาล์มรับช่วงงานต่อบริษัทพ่อเขานี่คะ
ครับก็เราจะมาดูว่า
การเรียนรู้ความเต็มใจเนี่ย
ผมที่ผมสรุปให้ ท่านทั้งหลายเนี่ย
ว่าปล่อยให้เขาไปหาประสบการณ์ของเขาแล้วก็วันหนึ่งข้างหน้า
มันเป็นยังไง
เรียกเขากลับมาทำงานมันก็ไม่สาย
อันนี้คือเลขสรุปนะครับ ดูครับนี่เลขสรุปนะครับ มาดูเลขสรุปตัวล่าง ตัวครับ
ต้อง
สูตรที่1ได้ 01
มาเร็ว
ว่าไงครับ
ไป
สูตรที่2
เอาลงทางด่วนผิดอ่ะ
2 3 0ครับ
เดี๋ยวเปิด GPS แล้วก็วิ่งข้างล่างเลย
สูตรที่ 3นั้นได้ 8 9
เดี๋ยวถึงแล้วเดี๋ยว
ครับ
ฉะนั้นตัวที่หายไปคือเลข3นะครับ นี่คือข้อผิดพลาดของแอดมินเองครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ครับเราพยายามคิดค้นสูตรที่ดีๆที่สุดแล้ว ก็เพื่อให้ พี่น้องทุกท่าน ได้มี สิทธิ์มีหวยได้ลุ้นกันนะครับ เผื่อถูกรางวัลนะครับ แต่มันก็มีข้อผิดพลาดบ้างนะครับ บางครั้ง สูตรหวยคำนวณนี่ก็มันก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับบางครั้งก็เข้าบางครั้งก็อาจจะไม่เข้านะครับ แต่ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับที่ผิดพลาด ที่ผมลงให้ไม่หมดนะครับ อย่างน้อยๆ38 39นี้ก็น่าจะ ทำให้ท่าน อาจจะพอได้ลุ้นกันนะครับ ครับวันนี้สูตร3สูตรที่ผมลงไปที่ว่าแม่นมันกลับไม่ออกครับ แต่งวดนี้ สูตรที่3นี่ดูไหม สูตรที่3นี่ออกเข้าตรงๆนะครับนี่ครับ เข้า เนี่ยครับ ออกจริงนะครับออกจริง
ยังว่าอาเพิ่งมา
ไปเป็นเพื่อนอาหน่อยเถอะ
นี่ครับ
ให้มันไปคนเดียวเนี่ยซื้อมาแต่ป่วย
อาบ
เราจะมา
ต้อง
ทำต่อเลยครับผมจะบอก
สละ
คลิปนี้ผมจะทำแค่สูตรเดียวพอนะครับ
เออไป
แล้วก็ให้พวกท่านคิดเอาเองว่า
เอ้ยจะทำทำไมเจ็บ
ให้พิจารณาเอาเองว่า งวดหน้ามันจะเป็นยังไงออกตัวไหนนะ ตัวไหนน่าจะออกนะครับ
เอาไปถึงแล้วโทรหาคุณด้วย
มันหนาก็งดหน้าแหละ
ครับ
ไป
อุ้ย
ดูกันครับ
ไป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 
8 3
เบิ้งหนัง
แม่เอามาจากไหน
7นะครับ
อันนี้ด้วยกัน
8
เสียงที่ ป่ะ
9 3สำหรับสูตรของเรานะครับเราจะใช้ตัวนี้นะ สังเกตนะครับ ใช้3ตัวนี้นะครับ ใช้3ตัวนี้ บวกกันนะครับ3บวก7บวก8นะครับ
อาหลงทางอ่ะ
เท่ากับครับ อันนี้เรามาบวกกันนะครับ หลัก
ครับ แล้ว
หมื่นหลักพันหลักร้อยนะครับบวกกัน ผลลัพธ์ได้ก็3บวก7เป็น10 10บวก8เป็น18นะครับ
ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะครับ
เราเอาตัวท้ายนะครับตัวท้าย
จู่ๆก็เป็นอีกแล้วเนี่ย
ได้8อีกแล้วครับ
เออถูเอาเนาะ
เป็นอย่างที่ฉันกังวล
8
อันใดก็ถูโลด
ตัวเก่าเลยครับ
ทุกอย่าง ด้วยจิตมุ่งมั่นและแรงศรัทธา
ผลที่ได้ออกมาคือ8กับ9อีกแล้วครับ
ภาพพระสุธา
เอาเราต้องรอแล้วครับ
จะเป็นคู่แท้
รอผลครับ
อรพีพานุวัตร ทุกชาติไป แรงอธิษฐานในความรักของ
ครับ อันนี้สูตรที่แม่นที่สุดครับคือ ที่เราทำมาครับ
สัญญาการไปเลย นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดเหตุการณ์แบบ
ครับที่เราทำมาแล้วก็ได้8กับ9ครับ ก็
เนี่ย
รอหาจับ
ได้ไหมครับ
อาจารย์ที่แม่นหลัก10นะครับ ครับก็ต้อง ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ สูตรหวยคนบุรีรัมย์ครับมีโอกาสก็จะคิดค้นสูตรมาให้ท่าน ได้ติดตามกันนะครับ ครับก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงครับ
แบคทีเรียเบลล่ามั่นใจสะอาดแบบ Apple ผิวสวยสัมผัสได้